ค่ะ
ค่ะ
ป้าแพรยินดีต้อนรับพี่น้องสุขุสุคนนะคะ วันนี้ป้าแพรอยู่กระท่อม อยู่กระท่อมน้อยไฮ่ข้าวโพดป้าแพรค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะ ได้ลูกหลานเขามานำ อยู่นำหลายคนค่ะพี่น้อง มาเอ็ดผือบ่ค่ะพี่น้อง ป้าแพรว่าสิมาเอ็ดสาลีห่อกาบค่ะพี่น้อง สิเริ่มมาสาลีเฮาให้เพิ่นเบิ่งได้ ได้อยู่บ่ เหลืออยู่ฟักหนึ่งค่ะพี่น้อง ผ่าเดียวฝานแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ครบเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะ มาสาลีนะ เอามาฝานใส่ครกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็กำลังฝานอยู่ค่ะพี่น้อง ได้มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่นะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วก็ได้น้ำตาล แล้วก็อันนี้นะเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ ข้าวเหนียวดำที่เพิ่นตำละ ตำไว้แล้วค่ะนี่นะ เดี๋ยวขั้นตอนมันได้ผลิตเนี่ย เดี๋ยวตามเบิ่งเลยๆ เด้อค่ะ เอาส่ำนี้ก่อน อันนี้นะ กาบมะสาลีหรือว่าเปอะสาลีค่ะพี่น้อง ได้มาจากซิเลอร์บ่คะเนี่ย ได้มาจากอันนี้ค่ะ เฮาก็มาแกะออกค่ะพี่น้อง แกะออกทีละกาบทีละกาบค่ะ เอาไว้ถ้าห่อ บ้านเฮาปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไปตามเบิ่งเลยๆ เนาะค่ะ ตามเบิ่งท่ากินมะสาลีห่อกาบนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติเป็นเอาเลยค่ะ ผู้ไทยเพิ่นน่ะ โอ้ย เห็นได้กินมะสาลีห่อกาบน่ะแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ลูกค้าป้าแพรเพิ่นก็เว้าว่าป้าน่ะคือมีเอ็ดสาลีห่อกาบให้ เพราะเฮาก็การหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมีได้เอ็ดจ้ะ อยู่นี่ก็ฮ้อนๆ พี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามเพิ่นกำลังเจอนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามเบิ่งเลยค่ะ ตามเบิ่งเลยๆ เนาะ ส่ำนี้ก่อนจ้า เนี่ย วิธีเพิ่นแกะ ไปแกะกาบค่ะพี่น้อง แกะเอาเปลือกมันเนาะ แกะเอาเปลือกข้าวโพดไว้ห่อค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่นะ เอามีดเฉือนหัวมันก่อนเนาะ แล้วก็มาลอกกาบอันแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดจะไปเอ็ด ลองเอ็ดกินเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อาจละแซ่บกว่าอันซุมอันสาวผู้ไทยเพิ่นเอ็ดก็ได้เด้อนี่นะ เครื่องปรุงส่วนผสมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นละเสิร์ฟน้อยเสิร์ฟหลายเฮาเลยค่ะพี่น้องนี่นะ
เอานี้แล้วกัน
ค่ะ อันข้าวโพดนะต้องเลือกเอาแบบเลือกบ่ เลือกเอาฟักประมาณเลือกบ่ครับ ข้าวโพดนะ
ฟักสีแก่ๆ มันจะได้แบบแป้งหลายๆ
นี่ ฟักสีแก่ๆ ที่ได้แป้งหลายๆ เพิ่นว่าเนาะ นี่ก็กำลังฝานอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะ ป้านี่สิเฮอเพิ่นเน้นเสิร์ฟข้าวโพดหลายค่ะมื้อนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเห็นเพิ่นซื้อไปนะ ส่วนมากเพิ่นก็สิเอาข้าวหลายค่ะ ป้าน่ะสิเน้นข้าวโพดหลายค่ะมื้อนี้นะ
ไม่ค่อยได้รับ สีฟ้า
เอา เดี๋ยวตามเบิ่งนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ป้าปูนามาอีกคือมีข้าวกาบมาแล้ว
ชั้นที่สามจ้ะเพิ่นว่านี่นะ ปาดรอบแรก รอบที่สอง รอบที่สามนี่คือเพิ่นสิฮอดแกนค่ะพี่น้องนี่นะ แกน จะเอามีดปาดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องนี่นะ ตำแล้วก็มาตำ มาคลุกเคล้าทีเดียวจ้ะพี่น้อง ตำใส่น้ำเดียวหมดจ้ะพี่น้อง อันที่ตำๆ หยาบๆ ไว้กับอันนี้ก็นำมาผสมเสิร์ฟน้ำเดียวหมดจ้ะพี่น้องนี่นะ ประมาณจักฝักเนาะ กำหนดไม่ได้เนาะ คุหนึ่งบ่ โสดคุเนาะ
แม่น
โสดคุหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาพอ น้ำแป้งลงจ้ะพี่น้อง น้ำแป้งข้าวเหนียวเนาะ แต่ไม่ได้เป็นแป้งจ้ะนี่นะ จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ
มันก็มาหมดแล้วนะ
ข้าวเหนียว
ไม่ได้ว่า
ตอนนี้นะ กำลังโขลกเสื้อไอ้
โตก็ไม่ได้ปรุงเพนเลยละ
กำลังโขลก ไม่ได้เอาเพนเลยเอามาไอ้กิน ส่วนมากมีแต่สำเร็จเด้อสะ ปรุงมาแต่เฮือนแล้วก็มาย่างเอานะจ๊ะ เอา
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องว่าซ่านเบิ่งแหน่
ใส่อะไรก่อนคะ
มะพร้าวก่อน มันบอก แล้วค่อยใส่น้ำตาล
มะพร้าวเยอะอร่อยนะคะ จะมัน
ตำไปเลย โอ้ย มึงเนี่ย มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวนั้นเด้อจ้ะนี่นะ มะพร้าวน้ำหอมเนาะ มะพร้าวน้ำหอมของแน่ โขลกไปเรื่อยๆ ต้องได้ผู้จับผู้หนึ่ง ผู้จับครก เออ มันจั่งจำ มันจั่งตำไอ้นี้ เพราะว่าพื้นมันสิมีเรียบหั้นนะจ๊ะ
น้ำตาลใช่หรือเปล่า
ยัง
เดี๋ยวต้องตำให้มันนี่ก่อนค่อยใส่น้ำตาลเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเละนะ
มันเป็นน้ำ
เดี๋ยวจะเป็นน้ำ นี่ละพี่น้องเอ้ย สาลีห่อกาบป้าแพ บ้านป้าแพเนี่ยสิเป็นนี่นะ คนก็ผัดเยอะแต่ได้สายเนี่ย เดี๋ยวก็เหมาะหน่อไม้หรือหมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ก็ขั้นตอนหลาย แต่บัดเอ็ดออกมาก็แซ่บ อันนี้ก็คือเดียวค่ะพี่น้อง อันจะกินต้มมาซื้อที่เฮาว่าแซ่บ เฮามาเอ็ดสาลีห่อกาบกะ
ชื่ออะไรเฮ้ย
เพิ่นสิมีทั้งน้ำตาล มะพร้าวเนาะ แล้วก็ข้าว แล้วก็ทั้งข้าวโพดค่ะพี่น้อง ตัวนี้ใส่น้ำตาลค่ะ
ใส่เยอะแค่ไหนคะ
พอ พอ พอก่อนนะ เพราะว่าข้าวโพดจะมีความหวาน 25% นะ <laughs> เดี๋ยวพี่เบาเพิ่นถามหาเนาะ <laughs> คนตำเพิ่นก็โหได้บัดนี้ว่า <laughs> มาพี่เบาถามหาว่า โอ้ย อันหลานผู้นี้นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่มีฝีมือพิเศษเด้อนี่นะ ตำบักหุ่งนะ อยู่ตารางเฮือนเพิ่นนี่ล่ะจ้า อยู่ไอ้ข้างบ้านป้านี่นะ เฮือนหลานนะ อยู่หม่องซุ่มกินตำบักหุ่ง เพิ่นสิตำบักหุ่งแซ่บเด้อนี่นะพี่น้อง ป้าเพว่าคือมีตำหายเด้ คือมีตำขายแน่ว่าค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะ แซ่บแซ่บแซ่บฝีมือเพิ่นนะ อันนี้เฮาก็สิตำไปเรื่อยๆ จนเพิ่นเฮาเนื้อเดียวหมดพุ้นละค่ะพี่น้องนี่นะ ตำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาก็ตำไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเนาะ
มีหวาน
ซิมเบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้หวานอยู่ แต่ยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องใส่อีกเนาะ นี่ใส่น้ำตาลอีก
ครึ่งโลพอดีแหละ
ใส่อีกเนาะ โขลกไปเรื่อยๆ ให้เข้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องนี่นะ หรือว่าผู้ไทยเพิ่นว่า หาล่นเฮอเฮาเดียวค่ะพี่น้อง ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เพิ่นว่าน่ะเป็นตาแซ่บ เพราะว่ามะพร้าวกับมะพร้าวน้ำหอมค่ะพี่น้องนี่นะ เทิงมันเนาะ มันประเภทสิมหัน โอ้ย จนสิไอค่ะพี่น้อง นวดหรือว่าคลุกเคล้าหรือเขาโขลกตำเข้าไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องนี่นะ จนเพิ่น
มือไม้อ่อน
เพิ่มข้าวอีกค่ะพี่น้องนี่นะ เพราะว่าข้าวน้อยเกินไปค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาข้าวตำ แต่เพิ่นตำไม่ละเอียดก็ดอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าคือมันได้ยำเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าให้มันหยาบๆ ให้เม็ดมันจะได้ตำละเอียดหลายกัน มีแซ่บค่ะเพิ่นว่านะ ว่าเพิ่นสิเละแม่นบ่ ก็ประมาณนี้ละค่ะ เอามายั่วๆๆ อีกพี่น้อง เบิ่งฝีมือตำบักหุ่งเพิ่นก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นะ เสียงครกเพิ่นก็ดี ตำไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนเพิ่นเฮาเดียวดีพุ้นละจ้าพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันดีพุ้นละจ้า แล้วก็มาห่อจ้าแบบนี้นะ ซิมเบิ่งว่าหั่นก็แซ่บอยู่เลยค่ะพี่น้อง มะพร้าวเพิ่นสิมันเนาะ มันแล้วก็หอมจ้ะ มะพร้าวน้ำหอม
หอม น้ำหอม
ค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นผู้นั้นกะเพิ่นเป็นมือกล้วยทอดจ้ะนี่นะ อันนี้นะมือกล้วยทอดเด้อ โอ้ย เพิ่นละอายเบิ่งเด้อเพิ่นนะ เอ้า ก็เปิดหน้าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่เนาะ
ม่วง
ผู้หนึ่งกับมือทอดกล้วยจ้ะ ผู้หนึ่งกับมือตำบักหุ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาโฮมเดี๋ยวนี้นะ
มันปูนปังปังปังเนาะ
ฝนกะทำท่าจะตกค่ะพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็จักฮอดส่ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกส่ำเลย เห็นฟ้าฮ้องฮ้องพยานจ้า เพราะว่าเฮาอยู่ทุ่งจ้ะนี่นะ เดี๋ยวป้าแพรจะถ่ายบรรยากาศอยู่ทางนอกให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรยากาศท้องทุ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ตอนนี้นะ ฝนจะตกปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วพี่น้องนั่นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ
นี่จ้ะ
หลานเพิ่นมานอนเปลเด่นอยู่จ้ะ ฝนจะตก ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทางฝนน่ะ โอ้ ฝนมาแล้ว เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะ ตอนนี้นะ เฮามาอยู่ฮอดเฮือนแล้วค่ะ ว่าหั่นน่ะฝนตก พาได้เปะมืดอยู่กระท่อม <laughs> สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ ได้สอง ซึ่งสองชั้นค่ะ เดี๋ยวรอเอาให้พี่น้องมันเบิ่งดูนะ นี่ชั้นนี่ค่ะพี่น้อง แหน่ นึ่งไอทวนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะ ซิมเบิ่งหมด หาเสาก็หมดสี่อันจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีได้กินข้าวเที่ยงค่ะมื้อนี้นะ นี่ฝนก็ตกแฮงพิลึกจ้ะพี่น้อง จนพาได้ปิดโทรศัพท์ ฟ้าก็ปังปังปัง หอมห่วยๆ จ้ะพี่น้องนี่นะ อ้าว แกะให้พี่น้องเบิ่งจักซองอยู่ จักอันดู เดี๋ยวให้หลานแกะให้เบิ่งเด้อนี่นะ นี่พี่น้องเอ้ย สีสวยมื้อนี้นะ หอมหอมจ้ะตอนนี้นะ เบิ่งแน่พี่น้องเห็นควันมันอยู่บ่หั่นน่ะ เบิ่งแน่ ไอซวยๆ ขึ้นมาอยู่ค่ะ อันนี้นะ เสิร์ฟข้าวเหนียวดำจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาสาลี สาลีหรือว่าข้าวโพดน่ะ สิหลายค่ะพี่น้อง ข้าวน่ะแค่ครึ่งส่วนเนาะ สาลีน่ะประมาณสองส่วนครึ่งพุ้นละค่ะพี่น้อง นี่ได้ออกมาประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง สีสวยค่ะ หอมหอมจ้ะพี่น้อง หวานกำลังพอดีกินค่ะ เสิร์ฟใส่ข้าวโพดเนาะ ใส่ข้าวโพด แล้วก็ใส่มะพร้าว มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็น้ำตาล แล้วคลุกเคล้า ตำเฮาเฮอ ตำเฮอคลุกเคล้าเฮอเฮา เดี๋ยวก็มาห่อไปได้แล้วค่ะพี่น้อง ใส่ใบสาลี่หรือว่ากาบใบสาลี่นี่ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะนะ ถ้ามือเพิ่มมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินสาลี่ห่อกาบผู้ไทยนำเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เนี่ยได้ประมาณนี้ละค่ะ ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็แบ่งได้กินสู่พี่สู่น้องกินค่ะนี่นะ เอ้า ถ้าเพิ่มมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้ป้าแพรนำ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ